ครับตอนนี้มาถึงป่า หน่อไม้แล้วครับ
โอ้จาน
ฮะ
พอแล้ว
พอแล้ว โอ้
เขามาเบิ่งนู่นไหนนั่น
ได้เดี๋ยว
พอดี จับ
ดู
เอาจำเอาไปเผาอ่อนเกียนมกเนาะ
อ่า
เขาไม่ต้องเอาไปแกงเขาพอมีอยู่
เออ
เห็นไหม
ใช่
เอาทุนแล้วเอาไปเผาเนาะ
โอ้โห
เอาไป
โอ้ยนอนไงมันเผาบ่สุกเลยจัน
เผาเคียนแม่เขาเคียนไอ้
ก็นั่นแหละเผาเคียนพูดนอปะแกครับเห็นไหมพี่น้อง
มก เดี๋ยวเอานอนนี่ก่อน
นอปะแกเลย พูดนออย่างงามเลยนี่ หน่อไม้โอ้นี่ ดูครับพี่น้อง
นี่พอดีเผาเนี่ยจาน นี่พอดีเผาเนี่ย
เออ
เห็นปะ
ได้การเลย
เอาเลยเนาะ
เอาเลย
งั้นลืมเอาเขาบกขึ้นบ้านสิมีนะลืมเอาเนี่ยมันมาใส่ไหม
บ่มีแนวใส่
แต่ว่าเขาทิมออกไปนอกมันก็ได้
ฮะ เออมีดถอดบ่ออก
ฮะ ไม่น้ำพี่อยู่เลยเนี่ย
โอ้วันโอ้ยมีดเข้าขี้เมียง
ไอ้แล้วมันตายลงกับย้อนบาดพยักตายละ
ดูครับโอ้โห นอนหน่อยๆเนาะไปต้มเสริมเนาะกินกับคนกับแก้วนะ โอ้ยพ่นน่ะ คือหน่อไม้ปลาเนาะ มันบ่มีขนบ่มีหยังไหม
ตัวคนมีคนหลายกว่าได้มองไงเฮาอันขนาด
เออนั่นล่ะเขา
ตัวนี้มันอันนั้นอยู่
แบบว่าคือจังหน่อไม้ปลาบ้านเฮานะ หน่อใหญ่เลยครับ หน่อเดียวก็แจงเหลียหมอแล้วนี่
พอดีเฮาสิเผาเขียน
เออโอเคเอาเลย
ที่ซอยกันเด้อ
ได้
มึงจะได้แต่ปาก เป็นยังไงโอ้กูขี้ข้านว่า
เออ ว่าจะเผาเขาอีมันบ่ยากหรอกเคี่ยนซื่อๆน่ะ
เออ จังไงพี่น้องเพิ่นไอ้ผู้เพิ่นเบิ่งกันให้เพิ่นอีสาวอ่ะ
อ่า โอ้
อยากกินก็ได้เด้มีผม
มี
เอ้ยน้องไอ้สมเขาก็เฮ็ดไว้อยู่
โอ้
ใส่ขวดไว้
บ่เป็นหยังเนาะไม่สมมีเนาะ
เอาเพื่อเพิ่น ผู้ใดอันติดตามเพิ่นอยากเยี่ยมอยากยามก็สิอัน
อ่า
ห่วยหมู่เนี่ยตอนสิตอนอยู่เห็นว่าก็ได้
โอเค เพื่ออยากได้หน่อไม้ส้มทักมานะครับเด้อ
เขา บ่คำสิเป็น FC อันอีดีก็ได้ เขาสิเป็น FC ก็สิมีแนวตอนแล้วนี่ล่ะกับน้องใหม่ล่ะ
โอเค มาหาน้องใหม่ก็สิให้น้องใหม่ตัวแมันบ่
เออ FC
เออ
คำอยู่ในไต้หวันเนี่ยคำอยู่ในไทยก็คงสิยากอยู่
ดูครับ เออ
คำอยู่ในไต้หวันนี่ก็หมู
อืม นี่ครับโอ้โห
ฮะ
สุดยอดเลยครับ โอ้ ดูดิครับ แม่
น้อยๆครับเอาเลยเนาะจาน
เอาไปส้มเสริมเนาะ
เอาไปต้มกินบ่
ข้าวเชียว
เอา
ต้มไป เสริมจริงกับปนเนี่ย
อันเขามีปีดต้มอยู่เด้อ
โอเคโอเคครับ เอาไปรถเอาไปรถเอาไปก่อนเอาไปก่อน
ต้มไม้กัน แต่ว่าเขาบ่ได้เอา
มันได้
ถุงใหญ่มาแม่เขาว่ามันสิบ่มีแม่
ประมาท เอาไปแล้ว
บ่ได้มาโดน มาแต่เอา
โอ้ยกระเบิงแต่มันไงจนขึ้นล่ำมันแล้วเนาะเป็นบางขอล่ำมันแล้ว
อ๋อโอเค หมดมีหมดผมจัน เขานี่เอาบ่
เอาได้วะหัน
เอาอยู่บ่
เอารถมันบ่ได้มาอีกเด้
เอาเพื่อมันอยากติดตามเขาก็จงไว้ให้เขาเฮ็ดไทยมันไม่ตัว
โอ้ยมันบ่ได้
โอ้
โอกาสมันสิบ่ได้
บ่เรียนเชื่อนะ มื้อนี้อ๋อมันเป็นวันหยุดมันหยุดไอ้นี่สะดอกมันว่าพระจันทร์เขาอยู่3มื้อบ่โรงงานตัว
หยุด ไว้ แมน
ของเฮามันบ่มีแล้วโรงงานเฮามัน
เอ้ยเห็นแต่งานเฮ็ดงานก็ได้เงิน
งานก่อสร้างฮะ
หยุดงานบ่ได้เงินเด้อ มันได้สำบายซื้อแล้วเพียงแต่
บ่แล้วอันนี้ มีความสุขเฮาเฮ็ดไปแล้วเฮ็ดไป
เฮ้ยมันก็หยุดโพด
ต่างบ้านต่างเมืองเนาะพี่น้องเอ้ยก็จะว่า
หยุดกับข้าวโพดกับเพียงได้เงินเด้
ฮะ
เขาเลี้ยวบางหน้ากันกับตอนเงาเงือกใส่กันกับเบียมาเท่านั้น
กระป้อมกระป้อมบ่
หาแต่แนวเสียเงินยังวะ
บ่เสียดอกมันก็คุยกันนี่ละ
เฮ็ดงานก็ได้เงิน
พอได้สู้เพิ่นโซขี้ตา
เออ
เห็นบ่ โซที่ที่ไม่ทั้งนั้นน่ะ เดี๋ยวเลาะไปแล้วกันพี่น้อง
โอเคโอเค
พระอาจารย์
แมน
เอิ้นเพิ่น
เบิ่งไอ้
เลาะไปแล้วกัน
มันใหญ่โอ้ขันแม่น
ตัวยาวก็ยาวอยู่เด้แต่ว่าบ่เอาดอกให้มันขึ้นซะ
เออ
ให้มันขึ้นซะเขาเอาแต่นอน
เบิ่งในเปียงขันตัวมาเอาเนี่ยมันไปเปียงไอ้
ฮะ
นอกบางแง่ขัน
เขาเอานอดินนอนางมันไปสั่นแหละมันจัง
บ่หมายถึงว่าขันมาจังว่ามัน ทันใหญ่สินะ
อ๋อ
เออ
ยังล่ะ
โอ้
ฮะ
ฮะ
ยัง
ไม่มันหัก
เอาไม่หักยัง
เบิ่งในเปียงไอ้มันขึ้นเป็นใหญ่แล้วเนาะครับ โอ้เสียดายเนาะมาว่ากัน
ผ่านแล้วเอาเขาใส่หมวกกันเนี่ยว่ามันสิฮ้อน
เอาถอดออกก็ได้
มันหมุนยากเลยนี่จำ
ถอดออกก็ได้หมวก
โอ้ยอยากเห็นนี่แล้วยันเห็นหน้า เห็นหลังคาก็พออยู่นี่แล้ว
เฮ้ย ให้เพิ่นเห็นความรอแน่
เดี๋ยวเขาจับนี่กัน
มันต้องมาหก โอเคโอเค โอ้
นี่เอานอนนี่ นี่มานอนนั่งดินไง
โอ้นี่แหละมันแซ่บ
นี่ เขาคิดงานหรอกกัน เอาหมุนมาน้ำกันพี่เนาะ
ไปไปไป
มันยังได้อันได้ฟิวในการหาหน่อไม้เขาว่า
เอ
เขาไม่เกียนไรก็ได้
้ยนี่หน่อไม้หาหน่อไม้ของแท้บุกโคกบุกป่าเลยบุกกอเลย
วันได้ฟิวได้ฟิวกัน
นี่ครับหน่อนาง
นอนดินบ่เฮ้ย
หน่อนางดินบ่
งั้นอยู่ดินกันสินอนนั่งดินนั่น
นอนได้ดิน
เดี๋ยว
โอ้ไว้มันไงซะ
ก็เอานอนนี่
เออเอา
นอนนี่ตัวเอาไปต้มอะ
เออ
ต้มกินกับไอ้นั่น
กับยังก็ได้
ก็ จะโต๊ะนั่น แต่ว่า มีสมผักอยู่ เฮ็ดป่นสมผักกินกับไอ้นี่ เนาะ
โอเคโอเค
จะว่าแซ่บปะ แซ่บ
เบิ่งครับเบิ่งครับโอ้ตูดปูดอยู่พุ่นครับพี่น้อง
อันนี้
อ๋อปานปลูกไว้ได้เนี่ย
เขาจะเอาไปเคี่ยนเอาไปเคี่ยน
โอเคโอเค
เอาไปเคี่ยนละ
อ่า
ว่าตัวถือมาโดดแต่ว่าถือหมดทั้งหมดได้เขาจังยางอ่ะ
เมืองพี่น้อง
เขาเคี่ยน
โอ้สวรรค์ คนมักกินกับสวรรค์เนี่ยครับพี่น้อง มักคัก โอ้ยขันมันแท้งว่าเขาก็สูงๆได้จาน
มันแทงของเคี่ยน เอา
โอ้ สวรรค์สวรรค์หน่อใหม่บ้างเนี่ย
ไปมายังพี่เอาพี่เอาพี่
นี่ขนาดว่า มันฉีบ่มีเลยได้พี่น้อง ว่ามันฉีไหวหมดแล้ว
มันเขาฤดู
ใหญ่หมดแล้ว
เห็นแล้วฤดูหนาวฤดูนี่แล้ว
มันโดน อู้นี่เอาเนี่ยในจานอู้บักใหญ่เลยเห็นไหม
โอ้
เอาเลยเอาไปเผาเลยนี่
มีคนมาหาเลยเขาว่า
มันหักมันหัก
หักบ่เฮ้ย
หนูไอ้แมงเจาะ
ที่มองนอกนะจัน
คนเออถิ่มไปรถเอาถิ่มไป
เขาจะขี่มองนอกเขาจะเอาอยู่ทั้งผู้นอกจังเอาที่หลัง มันหัก
คนเอาเขาสิถิ่มไว้สิเนี่ย
ฮะ แม่นบ่เฮ้ย
<laughs> เฮ้ย
จะบ่
ไอ้กระลอกเจาะกระลอกเจาะ
เอาอยู่บ่
ไหนเอาไป
โอ้ตัวนี้ต้องเผาดิ
เผายังวะ
เอาตัวนี้ต้องเผาเนาะ
เออนี่สิเหลือไปเผานี่
เอามันสิบ่ได้ไปกลับไปเอากระสอบบ่มันเอา
โอ้ยถอดเสียใส่เสียก็ได้ถอดใส่เสียเนี่ย เดี๋ยวสิย่างไปเสียเวลา
ตัดนี่เนาะ
เอาเลย
แม่นบ่
เออเอาสั่นๆก็ได้มันหนัก
เดี๋ยวจังไปค้อนเอา
อ้วนพี่น้องโอ้ย
จะไปค้อนเอาเฮ็ด
มา
จังบอกว่าเขาสิลงออกพุ่น
โอ้เต
ทั้งพุ่นจังไปเอา
ดึกไปดึกไป
นี่น้องดินตัวจะเอาบ่น้องดินเนี่ย
บ่มันน้อยโพด
อันนั้นจังไปเอาที่หลังกันนะ
โอเคโอเค ข้างนอกเอาข้างในก่อน
เอาไหนก่อน
มันในเพียงนี่ ปล่อยถิ่มไว้มันกัน ใหญ่เสือพี่น้องเขาต้องมาเอาให้มัน
เห็นแพ้
เออให้มันแพก
แต่ว่าห่างมันนี่คือเก่าตัวเอานอเนาะเอานอบ่ได้เอา แม่นบ่จำ
แม่น โอ้มันหน่อไม้นี่มันดีเด้นี่เขามักอยู่มันบ่มีหนามบ่มีหยังนำ
ฮะ โอ้ เอา
โอ้
ตรงนี้เนาะพ่อกวนเขา
นะ
เอาไป <laughs>
<laughs> เอา นี่ครับผลงานของ
มาเอา
พานของเราวันนี้
พันไหนกูแม่นหมากูลิ้นมกันนะ
<laughs> ดูนี่ครับดูนี่ครับโอ้โหนี่เอาจิ๊บจิ๊บนะครับนี่ยังเหลืออีกตั้งเยอะนะครับ
กูไม่ได้พัน เอาไป
เอาไปพอ
เอาไปเผา
เอาไปเผาเอาไปเผา
แล้วเอาไปทำมกอะไรอย่างเอาไปเชื่อนมก
เออ เอาไปเผา เอาไปเผาเราก็เชียนแล้วก็มก โอ้โหแต่บักเอฟเอฟทั้งนั้นเลยครับนี่
มันหลายอยู่ดอกพูดถึงก็ได้แต่ว่าเขา
ดูครับ โอ้สุดยอดเลยครับผ่านมาเราวันนี้
ไม่ใช่
ได้ครบทุกอย่าง
โอ้ย ถ้าจะพี่เอกอะไร
โอ้กับไทย
แสดง
ไปอีก
เขาอยากแสดงตัวคนงูกูฟังอย่าเฝ้าบน
เฮ้ย นี่หมอลำเก่านะครับนี่หมอลำเก่า
เขาสำเร็จ
หมอลำเก่านะครับ
ข้าพเจ้าขึ้นในจด
<laughs> ไม่มีคนจ้าง
อย่าง
<laughs> ก็เลยมาไต้หวัน <laughs> โอ้ยวอเลนวอเลน
โอ้ย เดี๋ยวคนลำบากแล้วจังเลยมา พ่อมองหากินกันก่อนเนาะ
เออ
เพราะว่ามันเก็บอยู่ได้อยู่
โอ้มันกัดคือจังบ้านเฮาเนาะ มันกัด
เดี๋ยวอันไอเดี๋ยวผมออกจากนี่แล้วผมจะพาไปเบิ้งไอ้สวน ของไอ้เฒ่าแก่ที่มันปลูกไว้ให้ ก็มีไอ้หน่อไม้หวาน
มีหน่อไม้หวานทุกอย่าง
นาวบักนาวใบมะกรูดยัง
มา มีครบวงจรเลยแม่นบ่อาจารย์
เขาก็ปลูกไว้ก็มีเกี่ยวกับนะหมู่พวกมาเรียนน้ำกับพ่ออยากได้กินน้ำกันนะ
ถูก โอเคโอเค
แล้วเขาเสียเมืองไหนเนี่ย
ถอดเสียแล้ว
ตัวได้ราชการเนี่ย
ถอดเสียส้นแล้วหั่นออกจังหน่อยเนาะ หั่นออกมันเอาให้มันเบาๆลง <laughs> หรือว่าปอกไปน้ำ
บอกว่าได้มันเผาต้องเผาเบิด
โอ้เนาะเผา
เอาโต๊ะเสื้อพันเอาแล้วก็เขาหันมัดด้วยกัน
กะ โอเคโอเคเอาใส่
โอ้บ่ได้เอาถุงนะ
บ่มีถุง
แต่ว่าน้อยๆเขาเสียว่าน้อยๆเขาใส่นี่ดอกน้อยๆแต่ว่าน้อยใหญ่
บัดนี้ ซ้ำนี่เนาะชิปนี่เนาะ
กันแล้วแต่ว่าครับครับมีอย่างคอมเมนต์มาเลยครับ
อ่า
ผู้คนถ่ายคลิปผู้คนลงคลิปคนอยากรู้ว่าเขาเจ้าต้องการเบิ่งหยังไดจังไดเพราะว่าวันนี้ก็บ่ฮู้กันแต่ว่านี่คือความที่ว่าผมอยู่โรงงานผมอยู่
อ่า อ่า
คนไทยกับเมื่อกี้คนแต่ว่าหมู่พวกโรงงานอยู่ใกล้ๆเพิ่นก็มาเรียนนำก็ย้อนว่ามันคือบ้านเฮา
เออ อ่าอ่าอ่า
มีจิโปมมีนั่นมีนี่
มีจีโปมก็มี
คำสิท้ายให้เบิ่งมันก็ย่านเขาเจ้าว่า
เออ
ก็สิพาให้เบิ่งการเอาวิธีจิโปม
จีโปมนี่ จีโปมนี่บ่เอาธรรมดาเด้ใส่หยังก่อนเคิ่นใส่กับดักบ่
ใส่ปากกินแล้ว
บ่แม่นเอาไปเอาแม่
เล็กมุมใหญ่บีครึ่งครับ
บ่แม่นจีโปมเอาก้อนฉีบกินนะ
จิปม อ๋อ
ก้อนฉีบกินเฮ็ดจังได
อ๋ออัน
ไปใส่ซิ่งบ่
ใส่บัง
ใส่บังเออเขา
มันเป็นบังจิปม
โอ้หัวแต่เคยเห็นนะครับ
บังจิปม
จีโปมนี่ใส่บังเอา
เพราะว่าบางครั้งเขามันดูลึกเป็นดินเหนียวดินอะไรอย่างเงี้ย
เออ โอ้เดี๋ยวสิไทยชิมให้เบิ่งนะว่าเขาใส่จังได
ก็คอมเมนต์มาก็แล้วกันว่ากี่ชั่วโมงมันเป็นยังไงแต่ว่าไอ้อันนี้ก็
เออ
โทรศัพท์ คนไทย ผมก็อยากลองเบิ่งว่าอันให้บ้าน
ผมก็อยากเห็นกันว่าจิโป้มนี่เพิ่นใส่จังได๋เนี่ยใส่ กับดักมันนะ
โอ้โหอีนี่เนี่ย
บ่ มีแต่คนเอาเนาะ โง่อยู่เนาะ
ตามมีหลากหลายอยู่เนี่ยไก่ดำไก่ยังเพิ่นเลี้ยงไว้อะไก่นกกระทา
โอเคโอเค
เลี้ยงไว้แต่ว่าก็เฮ็ดให้เบิ่งซื่อดอก บางโรงงานก็บ่มีในลักษณะนี้
บ่มีน้อยนักน้อยหนาสิมีโรงงาน สิมีแบบครบวงจรสิทุกอย่างสิ บ่มีบ่มี
ตะไคร้ข่าตะไคร้ต้นกล้วยนี่น้ำว้าเฮานี่
โอ้ยนี่มีทุกอย่างเลยครับ
อันนี้ก็สิไปหมกใส่อันไอ้ ใบกล้วย
ฮะ
หมกใบใส่ใบกล้วยเพราะว่าไอ้หมกใบ
หมกหยังหมกใส่ใบกล้วย
หมายถึงว่าเอาใบกล้วยห่อหมก
โอเคโอเคโอเค
เอาใบกล้วยห่อหมกเพราะต้นกล้วยเฮาใหญ่ มีหมากมีใบไงแล้วก็จังเบิ่ง
โอ้สุดยอดสุดยอดรอดูนะครับรอดูนะครับ
การหน้าจัง สิลง
ครับ
ติดตาม คนมีคนติดตามเขาก็เฮ็ดไปเรื่อยๆเบิ่งม่วนคือกัน
ม่วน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 เนาะคันมีคนเบิ่ง
คอมเมนต์มาเด้อพี่น้องมาข้างไงยังก็ ห้า30ว่ะ
ห้าง30
อ่านบอกแน่ว่ามันมีสรรพคุณหยังแน่แล้วก็หยังแน่เจ้าอยากเอาลองไปกินเบิ่งบ่หรือบ้างเนี่ยถ้าเกิดผมหาได้หรือบ้าง
ผู้ใด อยู่ใกล้ๆแถวนี้ ก็มาหาได้
มองได้ละแถวนี้
อ้อมแอมแถวนี้นะ ในหมู่บ้านใกล้ๆ
บอกเพิ่น
อยากกินอยากกินอยาก
เพิ่นบ่ฮู้เลยมองนี่แถวนี้มองไหนล่ะ
กะอยู่เฮือนหยัง
ไอ้เอาเสียจุดใหญ่เลย สนามบินไทจง
สนามบินไทจง คัน
ไอ้เขาเอิ้นไอ้
มันอยู่คล้ายๆว่ามันเขตติดต่อคันว่าซาลู่มันก็ลงไปอีก คันว่าต้ายามก็มันอยู่เขตติดต่อกันแม่จัน
เขาเอิ้นหยังว่าไอ้หยังก็ไอ้
ขนาดถาม
ไอ้หยังวะ
ถามล่ามนั่นยังว่ามันอยู่เขตระหว่างติดต่อ มันอยู่เขตชายแดนเขาบอกยังไง ต้ายากับซาลู่
คำว่านั่นก็ไอ้อันสอบถามนั่นลิงก์ไล่อันของไอ้ผู้ชาย
อย่าจะถามนะครับ ผมก็บอกว่าถือกัน
คอมเมนต์มาเลยก็ได้คอมเมนต์มาเดี๋ยวอยู่ไหนไหนถ้าเกิดว่านั่นเดี๋ยวเพิ่นสิ
โอเค
พามาเล่นมาเยี่ยมมายามกันบ่เป็นหยัง
แล้วท่านก็โอ้อยากฮู้ก็เฟซก็มีอยู่
10 ปีลำ20 ปีลำเฮาจังพอ
เฟซผู้ใดพี่น้อง ป้องไปโอ้ฝนสิมาแล้วอาจารย์พุ่น
มันครึ้มหนาวครึ้มลมครึ้มฟ้า
โอ้ โอเคโอเคนะครับซ้ำนี้นะครับพี่น้องเด้อบ๊ายบายบ๊ายบายด้วย